อาโนเวชั่น
ตรงนี้เหรอ
เมื่อกี้ไม่ติด เฮ้ย
นี่มันก็ยังไม่ติดอ่ะโอ้ย อ๋อผมรู้แล้วมันต้องใช้อีกเบอร์หนึ่ง
ฮะ
พี่ดูเบอร์8ให้หน่อยครับอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมไขตรงนี้ก่อน
ได้ครับ มีเอาเลย
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ภูมิใจในตัวคุณจริงๆ
อีกนิดเดียวครับสิ่งประดิษฐ์ของเราก็จะสำเร็จลุล่วงออกมาแล้วครับพี่ก้องครับ
เบอร์ 8แล้วเบอร์8
เบอร์8แล้วครับพี่น่าจะอยู่ในสุดเลยครับผม เฮ้ยพี่ก้อง เฮ้ยพี่โอ้โหนอนน้อยนอนน้อยไงดูตาเหลือกเลยนะพี่เป็นไรเนี่ยหายปอดไหมหายปอดไหมหายปอดไหม
โอ้โห
เป็นไรเป็นไร
โอ้ย
กูเนี่ยไม่ค่อยพักผ่อนไงทำแต่งานไง
พักผ่อนเยอะครับแต่ภูมิต้านทานน้อย
หน้ามืด เอ้า เป็นไรอะ
เอาสักขมคอเลยครับ
เป็นไรครับ
ดมข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยครับโอ้โหกลิ่นเท้าคุณเนี่ยแหละครับ
โอ้โหงั้นเลย รองเท้าผมเหรอ
โอ้โหเพชรฆาตมากเลย
จริงเหรอเฮ้ย เหม็นเหรอ
โอ้โหมีอะไรไปตายอะไรไหมเนี่ยไหนลองไม่เชื่อลองดมดู
ไม่มี ไม่ได้กลิ่นนะ
โอ้โหโพรงจมูกตันปะเนี่ย
จริง เอ้ย้
โอ ยนี่ฆ่าคนได้นะครับเนี่ยกลิ่นเท้าเนี่ย
โอ้ เกินไปเกินไปพี่
ไปปรับปรุงเลย
โอ้พี่ก้องครับรองเท้านี่มันใช้งานครับผมเอาไปซักเนี่ย2 วันมันก็เหม็นอีกแล้วครับมันแก้ไม่ได้
แก้ได้ครับ
เฮ้ย
คนญี่ปุ่นเขาแก้มาแล้ว
นะ
เขาคิดค้นเลยนะครับนวัตกรรมที่จะเข้าไปจัดการกับเชื้อราที่เซลล์ผิวหนังของเท้า
จริงเหรอพี่
ต่อไปนี้นี่ปัญหากลิ่นเท้าเหม็นนี่หมดไปเลยครับต้องเอามาใช้นะ
จริงเหรอ
อยากได้ไหม
มันเป็นแบบไหนอะ
อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
คุณฟูจิช่วยด้วย
ช่วยด้วย
อ๋อ ไส้เหม็นอะ รู้ไหมกลิ่นมันมาถึงประเทศญี่ปุ่นเลยอะช่วยได้นะ กลิ่นเนี่ยผมว่าไม่ใช่ของคุณชิงคนเดียวของคุณทั้งคู่แหละ แต่ไม่เป็นไร anovation ของเราเนี่ยผมจะพาคุณไปดูรับรองว่าเท้าเหม็นๆของพวกคุณเนี่ย จะหายเป็นปลิดทิ้งเลย คุณก้องคุณชิงเรานัดกันตรงนี้แหละประมาณ5 นาทีนะเจ้าหน้าที่คงจะมาขอนั่งรอก่อน
ระหว่างที่รอคุณฟูจินี่ไม่อยู่นิ่งเลยนะครับค้นหาอะไรอยู่ครับคุณฟูจิ
สวัสดีค่ะ
あ、こんにちは。
こんにちは。
いいですね、これ、
はい。
冷たい冷たい。
冷たいですか？
これ何ですか？
こちら、踏むだけで。
はい。ท่านผู้ชมเจอแล้วสเปรย์ดับกลิ่นเท้า
ใครที่กำลังประสบปัญหามีกลิ่นเท้าต้องติดตามเพราะนวัตกรรมนี้คิดมาเพื่อตอบโจทย์คนที่มีกลิ่นเท้าเหม็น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 
มาคุยกันให้รู้เรื่องกันเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ และมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ
はい。
あのですね、これ
สำหรับสเปรย์ดับกลิ่นเท้าสุดเสดิร์ดนี้เขามีแนวคิดและได้แรงบันดาลใจมาจากไหนไปฟังกันครับ
皆さんにね、買ってもらいやすい価格っていうのを実現するために。
แรงบันดาลใจนี่เป็นยังไงครับบอกว่านะฮะ เขา มีการค้นคว้าวิจัยครับตัวท่านเองนะครับตัวเธอเองแล้วก็เพื่อนๆเธอเนี่ยบอกว่าเท้าเหม็นนะฮะคือทุกคนนะมี อยู่ในใจอยู่แล้วว่าเท้าเหม็นทุกคนไม่กล้าปรึกษาเพื่อนไม่กล้าปรึกษาคนอื่นนะครับรู้อีกทีนะครับเธอมีการวิจัยจริงๆเลยนะครับเท้าของคนเราเนี่ยนะจะวันหนึ่งเนี่ยจะมีเหงื่อออกวันละ200มิลลิลิตรเลยนะฮะ และที่ผ่านมาถ้าใช้สเปรย์นะฮะหรือไม่ใช้ครีมในการนวดเท้าเนี่ยนะฮะมันเป็นการหยุดไม่ให้คุณเหงื่อออกที่เท้าไง การหยุดเหงื่อออกที่เท้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายของคนเราไม่ดีก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ
และ2เหตุผลหลักๆที่เขาคิดค้นประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาก็เพราะ 1. สาวๆญี่ปุ่นมักใส่รองเท้าบูทตามกระแสแฟชั่นจึงทำให้มีกลิ่นอับและ 2. กฎหมายของประเทศญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องกลิ่นมากใครสถานที่ไหนสิ่งของใดส่งกลิ่นรุนแรงจะถูกฟ้องและดำเนินคดีข้อหารบกวนชาวบ้านนะจ๊ะ
คุณสมบัตินะมีอยู่4อย่างครับดีกับคุณก้องและคุณชิงเลยครับดับกลิ่นฆ่าเชื้อโรคนวดแล้วก็เย็นด้วยเย็นนานเลยอ่ะนะฮะเครื่องแบบนี้เนี่ย เขาจะบอกว่าดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราจะฉีดสเปรย์ใส่เท้าเนี่ยก็ต้องฉีดให้เห็นไงเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยนะถ้าเราฉีดหรือทาครีมที่เท้าเนี่ยมันโจ่งแจ้งมันน่าเกลียดไงเราวางไว้ตรงพื้นเลยนี่เขาวางไว้เลยนะครับผมจะลองดูนะครับ โอ้ยเย็นเลยอ่ะ
สเปรย์ดับกลิ่นเท้าคุณสมบัติครบถ้วนจริงๆเลยนะครับดับกลิ่นแถมฆ่าเชื้อโรคเหยียบเพื่อนวดเท้าก็ได้เย็นสบายอีกด้วยว่าแต่กระป๋องสีดำกับสีชมพูเนี่ยมันต่างกันยังไงล่ะครับผู้ที่สร้าง
と
はい。
ピンクのなんか違いはあるんですか？
これは清涼感、冷たさの違いですね。
はい。สีดำกับสีชมพูนะครับสีดำหมายถึงอะไรสีดำหมายถึงนะครับเย็นกว่าเย็นเจี๊ยบนะฮะเย็นนานกว่าสีชมพูนะสำหรับผู้ชายนะครับ เมื่อเหยียบเนี่ยจะได้เย็นนานๆที่เหยียบมานะฮะตอนนี้นั่งผ่านไปประมาณ15นาทีนะรู้สึกว่ายังเย็นอยู่เลยอ่ะทำยังไงให้มันเย็นนานๆแล้วก็เหงื่อจะได้ไม่ออกนะครับแล้วก็ทำยังไงให้ฆ่าเชื้อโรคโดยการคิดสารต่างๆครับบอกว่ามีชาเขียวแล้วก็สมุนไพรต่างๆในนี้ด้วยครับไอ้ตรงน้ำหนามตรงนี้นะครับทำไมความสูงความต่ำต่างกันนะครับบอกว่าตรงด้านตรงกลางนะครับเขาใช้เอาไว้ให้นวดตรงปลายนิ้วอะไรต่างๆถ้าคุณต้องการนะครับแต่เวลาคุณอยากจะนวดทั้งฝ่าเท้าเลยนะก็วางฝ่าเท้าไว้เต็มเลยเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะนวดได้เต็มเท้ามากกว่าที่ผ่านมานะครับในญี่ปุ่นนะครับยังไม่มีการใช้การฉีดสเปรย์นะครับแบบการวางไว้ตรงพื้นครับทุกทีนะจะมีการฉีดสเปรย์โดยการยกเท้าขึ้นมา
นับเป็นนวัตกรรมล่าสุดของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว ทั้งดับกลิ่นฆ่าเชื้อ นวดเท้า แหม คุณสมบัติครบถ้วนจริงๆครับ แต่ฟังแค่อธิบายไม่พอ ต้องทดลองให้รู้ไปเลยดีกว่าว่าเจ๋งจริงหรือไม่
เขาพูดถึงเรื่องสรรพคุณนะฮะผมคิดว่ามันต้องมีการเทสนะไม่งั้น ไม่รู้หรอกว่ามันจะดับกลิ่นได้จริงหรือเปล่า今何をするんですか
早速
はい
テストしてみます。
เขาก็บอกนะครับว่าตัวนี้นะฮะ มันมีกลิ่นแรงกว่าเท้าคนธรรมดาหลายเท่ามากๆเลยนะครับถึงใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ถุงมา จมูกผมจะพังไหมเนี่ยถ้าพังแล้วเนี่ย ไม่เอาโอเค
ผ้าที่คุณฟูจิถืออยู่ในมือ เป็นผ้าที่ผ่านการเช็ด ถู หมักหมม จนเกิดกลิ่นเหม็นสุดจะบรรยาย เหม็นมาก
ดมก็ดมเลย เหม็นมาก นั่น เหม็นมาก
จะไม่เหม็นได้ยังไงล่ะครับคุณฟูจิ สูดดมเข้าไปเต็มๆปอดอย่างนั้น แค่ชูผ้าขึ้นมาผมก็เหม็นจะแย่อยู่แล้วครับ
โอ้ นี่ตอนนี้เขามีการเทสเลยครับเอากลิ่นที่เหม็นเนี่ยมากดแล้วเพื่อเป็นการ
押してください。真ん中を。
ดับกลิ่นเหม็น
はい。
これで
大丈夫なはずです。
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายเลยอ่ะไม่น่าเชื่อนะ สวย
มหัศจรรย์จริงๆนะเจ้าสเปรย์ดับกลิ่นเท้า จากผ้าสุดเหม็น เมื่อกดลงไปฟืดๆกลายเป็นผ้าหอมๆได้ทันที ภายในสเปรย์ดับกลิ่นเท้านี้จะมีสารสกัดจากสมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ลูกพลับ สารนั้นเรียกว่าสารแทนนิน ซึ่งมีคุณสมบัติที่จะชอนไชเข้าไปดับกลิ่นเท้าได้อย่างชะงัด โดยจะไประงับแบคทีเรีย ชื่อว่าไมโครคอคคัสซีเดนทาเลียสซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความเหม็นจนมึนของเท้าคุณท่านเมื่อเชื้อเหม็นเจอสารเคมีในกระป๋องสเปรย์การต่อสู้ก็เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนความเหม็นจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบ คนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าฉกาจฉกรรจ์ก็จะมั่นใจได้อีกครั้ง คู่เก่งคู่เก่าสไตล์ไหนก็หยิบมาใส่ได้หมด จากวันนี้บุคลิกก็จะกลับมาฟอหล่อเฟี้ยวเหมือนเดิม
ฮุนเดโอแปลว่าเหยียบด้วยนะครับ
โนเวชั่น
โอ้สุดยอดเลยอ่ะผมขออันหนึ่ง
เจ๋งนะ ขออันนึงเลยเหรอ
ครับผม
มีประโยชน์
โอ้โหเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่เราใช้ความคิดเนี่ยแก้ปัญหาได้ถึงต้นตอและเครื่องนี้นะเรียกว่าหมดปัญหา
ครับ ถูกต้อง
ยอดเลย
คุณฟูจิครับผมขออีกอันหนึ่งครับ
เท้าพี่ก้องก็เหม็นนะครับเนี่ย
เอามาดับกลิ่นปากคุณเนี่ยแหละครับโอ้โหไม่ใช่แค่ข้างล่างอย่างเดียวข้างบนก็อันตราย
นี่ก็ได้สองอันเลยดิ ดับเท้าอันหนึ่งดับปากอันหนึ่ง
ดีใจอีก
ดับเท้าอันหนึ่งดับปาก
โอ้โหเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับสิ่งประดิษฐ์น่ารักน่ารักส่งคุณผู้ชมหลับฝันดีครับพักสักครู่เดียวครับ
ขอสามได้ไหมพี่
เอาไปตรงไหนอีก
จักรแล้เนี่ย
ที่ส่งรอบตัว
พบกับช่วงอาโนแนะ ในสัปดาห์แรกของเราผู้ที่แนะนำสิ่งประดิษฐ์เข้ามาขอบอกว่าเจ๋งล้ำ handsome และลงมือทำด้วยตัวเองจริงๆแนะเข้ามาโดยคุณเอกชัยจรเนนจากจังหวัดนครปฐมกับสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำหลอดไฟที่เปิดสวิตช์ได้ด้วยเสียงปรบมือโอ้ยแม่เจ้า
โคมไฟสามารถเปิดปิดได้ด้วยเสียงปรบมือนะครับ เราก็สามารถเปิดไฟได้โดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือหรือว่าคลำหาสวิตช์ไฟในบ้านนะครับเราก็สามารถใช้เสียงปรบมือได้เลย
แม่ล้ำเวอร์ใช่ไหมล่ะครับที่เห็นหลอดไฟนั้นสว่างและดับเองได้ก็เพราะว่าพี่เขาแอบใช้เท้าเปิดสวิตช์อยู่ใต้โต๊ะว้ายไม่ใช่ซะหน่อยเขาติดเซ็นเซอร์ตัวจับการสั่นสะเทือนเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟนั่นเองครับเมื่อปรบมืออยู่ใกล้ๆหลอดไฟก็จะสวับด่างสว่างดับได้อย่างง่ายดายประโยชน์แยะขนาดนี้แนะนำสิ่งประดิษฐ์ล้ำๆมาสักขนาดนั้นรับไปเลยละกันครับเสื้อยืดเท่ๆจาก anovation และของรางวัลจากปตท.ส่วนคุณผู้ชมท่านใดมีสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆไอเดียล้ำๆขอแนะให้คุณอัดคลิปไม่เกิน1 นาทีบอกชื่อวิธีใช้และประโยชน์จากนั้นแนะเข้ามาที่ Facebook Fanpage anovation ลุ้นรับรางวัลจากรายการและปตท.ทุกสัปดาห์แนะแยะเย้ยนะจ๊ะ อาโนแนะ
สำหรับทุกท่านที่กำลังมีปัญหาการออกกำลังกาย
ช่วงหน้า มาขำกับความล้ำแบบหลุดโลก พลาดไม่ได้กับแนวคิดที่ผนวกเอาชีวิตประจำวันมาอยู่คู่กับการออกกำลังกายได้อย่างอัจฉริยะกับสิ่งประดิษฐ์คิดทำไมสักครู่เดียว
อโนเวชั่น